เอาอีกรอบนะครับมาขอเน้นๆละกันนะครับคนดู ขอเน้นๆตัวแพงโอ้โหทำไมไม่ได้คูณ5วะเพื่อนแล้วคูณไปดิบึ้มไปอีกดอกนะครับ มารัวๆไปเลยนะครับ โอ้โหสภาพนะครับ แม่ รางวัลซุปเปอร์ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่องนะครับ SKS นั่นเองนะครับ มาวันนี้ก็ได้อยู่ที่หน้าเกมนะครับ Ninja vs Samurai นั่นเองนะครับมีทุนอยู่ที่200 บาทนั้นเพื่อนนะ โอเค ปรับ bet ให้เรียบร้อยนะครับจัดไปเลยนะครับ bet 30นะคนดูเปิดมานะครับ bet 30จะลงไปเกมเลยหรือเปล่านะครับมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็มาดีครับ scatter มาเร็วดีนะครับเปิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าเละแต่ว่ามาเร็วมันจะแตกดีหรือเปล่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อนะครับเพื่อนนะ เอาละคูณ5มาเปิดแรกสวยหรือเปล่าเนี่ยครับ เบ้มไปเนี่ยครับ60นะครับเน้นๆไปดี แล้วคูณอะไรเนี่ยครับรอบนี้คูณ3อีกแล้วนะคนดูแล้วดอกนี้บึ้มบัมซัมเบ้ไปดิโอ้โห112 บาทนะครับเพื่อน คูณ5มานะครับ เอาไปอีกหนึ่งดอกนะครับ5คูณ7 37 บาทนะครับ อ้าวได้แต่คูณ5แบบนี้ก็สวยเนี่ยแต่ว่าตัวจ่ายมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหมาได้โอ้โห scatter ซามูไรมาอีก2ตัวนะครับแบบนี้ก็สวยๆไปดี มา โอเคนะครับเพื่อนนะ มาแล้วดอกนี้เนี่ยครับ ฟีเจอร์นินจาซามูไรนี่ครับมาเรียบร้อยนะคนดูนะ เฮ้ยแล้ววายมา3ช่องด้วยเนี่ยขอตัวแพงไปเพื่อน ตัวแพงไปเพื่อนบึ้มบั้มซัมเบ้ไปดีคนดู มาเลยครับเพื่อนนะ ไอ้เชี่ย มาได้ท้ายๆเนี่ยครับคนดู โอ้โห รางวัล super mega มาไหมเนี่ยครับ มาเรียบร้อยเนี่ยครับ 1,500 1,600ไปแล้วเนี่ยครับตอนนี้ ไหลไปทีเดียวครับคนดู 4,800 นะครับ แม่ เอาอีกรอบนะครับมาขอเน้นๆละกันนะครับคนดู ขอเน้นๆตัวแพงโอ้โหทำไมไม่ได้คูณ5วะเพื่อนแล้วคูณไปดิบึ้มไปอีกดอกนะครับ มารัวๆไปเลยนะครับ โอ้โหสภาพนะครับ แม่ รางวัล super mega นะครับเพื่อนนะ โอเค 1,881 บาทนะครับทุกคนนะ มา feature สุดท้ายนะครับมา โอ้ยขอไว้ช่องไป โอ้โหได้15 บาทนะครับปิดท้ายไปแล้วเนี่ยครับก็ถือว่าจบสวยๆนะครับ12 free spin ได้ 7,560 เฮ้ย500ไม่ใช่ดิ 7,056 บาทนะครับเพื่อนนะโอ้โหเกินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับ กดไม่ค่อยไปวะเนี่ยเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจจะลองเล่นเนี่ยครับ Ninja vs Samurai เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้นะครับเพื่อน โอ้โห scatter นะครับลงอีกแล้วนะคนดูมา เดี๋ยวไปลุ้นอีกรอบแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าจบฟรีเกมนี้ผมน่าจะเลิกเลยเนี่ยเพราะว่ากำไรเยอะมากแล้วนะครับ หากใครที่ทุนน้อยๆนะครับแบบว่ามาเล่นแล้วได้กำไรสัก 2-3 พันนะครับก็ควรเลิกได้แล้วนะครับไม่ควรโลภมากนะครับทุกคนนะหากใครที่แบบว่าอยากจะเล่นต่ออยู่นะครับก็แบบว่า เล่นแบบเพิ่ม bet ไปมาไปมาเนี่ยครับแบบว่า bet หนักนะครับแบบว่า ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคนดูแบบว่าที่ผมแบบว่าทุนน้อยได้กำไรแล้วผมจะแบบว่าชอบแบบยัด bet หนักเข้าไปนะครับเพื่อที่ให้มันแบบว่าบวกหนักกว่าเดิมนะครับ มาก็จะประมาณนี้แล้ว feature นินจาซามูไรมาแล้วนะครับมาได้คูณอะไรนี่ครับ ขอคูณ5กับ Y 3ช่องไปโอ้โหได้ Y 2ช่องคูณ5มา ไม่ทดเลยนี่ครับแล้วดอกนี้บึ้มไปได้อยู่เนี่ยครับคนดู กดไปเลย777นะครับตอง7มาสวยๆนะเมื่อนนะ คูณ5ไปรอบนี้ โอ้โหคูณ3โอ้โห135ได้อยู่นะเพื่อนนะ โอเค คูณ5มาแล้วนะครับ บึ้มไปนะครับคนดู แล้ว feature ซามูไรมาแล้วนะครับ รอบนี้ว่ายังไงวายกี่ช่องนี่ครับเฮ้ย3ช่องอยู่นะครับเพื่อนได้อยู่นะครับแบบนี้ขอแบบว่าตัวแพงมาเท่านั้น โอ้โหคูณ3เนี่ยครับบึ้มไปอีกดอกแล้วนะครับเพื่อนนะ2070นะครับรางวัล super mega นะครับ มาดีแตกเป็นหมื่นแล้วนะครับตอนนี้อ้าวมาอีกรอบนะครับมาดิ มาดิเพื่อนวายกี่ตัวนะครับวายกี่ช่องนี่ครับรอบนี้ ฮัลโหล3ช่องนี่ครับมา คูณอะไรเนี่ยครับคูณ5มาแบบนี้ก็สวยดีครับบึ้มบัมซัมเบ้กันไปเลยนะครับรอบนี้โอ้โห5คูณ555นี่ครับ2,775นะเพื่อนนะ รัวๆกันไปเลยนี่ครับ รอบสุดท้ายไปแล้วนี่ครับยังไง กดรัวๆนะครับเพื่อนนะเบิ่มไปรอบนี้120นะครับปิดท้ายกันไปแล้วนี่ครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเพื่อนนะโอเคคลิปหน้าจะเป็นตัวเกมอะไรก็ฝากกดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ